ก็เลยกินจั่งซี้ กินพอแล้วมื้อแล้วเว็นไปเนาะพี่น้อง คันโรยเกลือก็บ่ได้เด้อพี่น้อง มันเค็ม ก็เลยโรยน้ำตาลหวานๆ แต่ละมื้อเนาะพี่น้องเนาะ มื้อใดเพิ่นได้ปูได้ปลาก็ไคอยู่ ได้กินนำเพิ่น ใส่หลังหล้าบ่หมานปลานำเพิ่น จั่งว่านี่ล่ะ ก็เลยกินจั่งซี้ กินพอแล้วมื้อแล้วเว็นไปเนาะพี่น้อง เขาก็สิด่า เขามีอิหยังให้กินก็กิน เขาบ่มีอิหยังให้กินก็กิน สวัสดีช่วงบ่ายพี่น้อง บ่ายแก่ๆ เติบแล้วล่ะ บ่าย 1 กว่าสิเข้าบ่าย 2 แล้วเนาะ กินไปจั่งซี้ล่ะ กินแนวกินได้เนาะ ใช่ ก็เลยกินจั่งซี้นะพี่น้อง อีสานมื้อละคำ เป็นหยังจั่งมาเว้าจั่งซั้น ยายบ่มีแนวกิน <laughs> เพิ่นบ่ได้ เพิ่นใส่รอบใส่ไส้ก็บ่ได้ ก็จั่งว่า คันมื้อเพิ่นบ่ได้ เพิ่นก็กินหมูกินไก่ เนื้อเสิกเอิกหลาย เพิ่นยายกินนำเพิ่นบ่ได้ เขาก็สิด่า เขามีอิหยังให้กินก็กิน เขาบ่มีอิหยังให้กินก็กิน คันนี้ก็มันก็สิกินแนวนี้ <laughs> กินนำยายได้บ่จ้า เพิ่นบ่ได้ เพิ่นใส่รอบใส่ไส้ก็บ่ได้ ก็จั่งว่า จักหน่อย พอได้อ่อยๆ เข้าลงท้อง พอมีแฮงแหน่ ใส่ในหนองถืกแต่น้ำ ใส่ในห้วยถืกแต่หนาม พะนะ พะนะ กินไปจั่งซี้ล่ะ กินแนวกินได้เนาะ ใช่ ก็เลยกินจั่งซี้นะพี่น้อง คันนี้ก็มันก็สิกินแนวนี้ <laughs> กินนำยายได้บ่จ้า บ่มีปูมีปลา กินข้าวโรยใส่หลังหล้าบ่หมานปลานำเพิ่น จั่งว่านี่ล่ะ จักหน่อย พอได้อ่อยๆ เข้าลงท้อง พอมีแฮงแหน่ ใส่ในหนองถืกแต่น้ำใส่ในห้วยถืกแต่น้ำพะนะ พะยะ กินแนวเจ้าของกินได้ แนวเจ้าของกินบ่ได้ก็บ่อยากกินเอานะ นี่เลยก็ได้ดอกผู้เฒ่า บ่ได้มีเวียกมีงานหยังดอก ไอ้เขาก็สิด่า เขามีอิหยังให้กินก็กินเขาบ่มีอิหยังให้กินก็ กินน้ำตาลพี่น้อง กินข้าวโรยน้ำตาลทราย คันสิโรยเกลือมันก็เค็ม ก็เลยโรยน้ำตาลไปจั่งซี้ล่ะ กินแนวกินได้เนาะ ก็เลยกินจั่งซี้ กินพอแล้วมื้อแล้วเว็นไปเนาะพี่น้องนั่งท่ากินญ้อนแต่เขา เว้าหลายเขาก็สิฮ้าย จ่มหลาย กินแนวเจ้าของกินได้ แนวเจ้าของกินบ่ได้ก็บ่อยากกิน ก็เลยกินจั่งซี้ กินพอแล้วมื้อแล้วเว็นไปเนาะพี่น้องเขาก็สิด่า เขามีอิหยังให้กินก็กินเขาบ่มีอิหยังให้กินก็ กิน ก็เลยกินจั่งซี้ กินพอแล้วมื้อแล้วเว็นไปเนาะพี่น้องแต่ละมื้อเนาะพี่น้องเนาะ มื้อใดเพิ่นได้ปูได้ปลาก็ไคอยู่ ได้กินนำเพิ่น บ่มีปูมีปลา กินข้าวโรย นั่งท่ากินญ้อนแต่เขา เว้าหลายเขาก็สิฮ้าย จ่มหลายจักหน่อย พอได้อ่อยๆข้าว ลงท้อง พอมีแรงแหน่ เอานะ นี่เลยก็ได้ดอกผู้เฒ่า บ่ได้มีเวียกมีงานหยังดอก กินไปจั่งซี้ล่ะ กินแนวกินได้เนาะ จักหน่อย พอได้อ่อยๆข้าว ลงท้อง พอมีแรงแหน่ ก็เลยกินจั่งซี้ กินพอแล้วมื้อแล้วเว้นไปเนาะพี่น้อง ก็เลยกินจังซี่นะพี่น้องนะ นี่เลยก็ได้ดอกผู้เฒ่า มันไม่เวียกไม่งานหยังดอก ใส่ในหนองถืกแต่น้ำใส่ในห้วยถืกแต่น้ำพะนะ พะยานะ นี่เลยก็ได้ดอกผู้เฒ่า มันไม่เวียกไม่งานหยังดอก กินแนวเจ้าของกินได้ แนวเจ้าของกินบ่ได้ก็บ่อยากกิน สวัสดีช่วงบ่ายพี่น้อง บ่ายแก่ๆเติบแล้วล่ะ บ่ายหนึ่งกว่าสิเข้าบ่ายสองแล้วเนาะ โอ้ยผู้ขานี่ก็ เปรียบคือไส้หลังหลาบ่หมานป้านำเพิ่น บ่มีปูมีป้า กินข้าวฮ้อนหูกินเนื้อซึกเอิกลายนำเพิ่นก็บ่ฮู้กิน คันมีปูป้าหน้าน้ำก็ได้กินอยู่ บังเอิญมันบ่ได้กินไปจั่งซี้ล่ะ กินแนวกินได้เนาะ อันซ้าย กินพอแล้วมื้อ เนาะกินพอห้องท้องแล้วมื้อแล้วเว้นไป มัน คันมื้อเพิ่นบ่ได้ เพิ่นก็กินหมูกินไก่ เนื้อซึกเอิกลายเพิ่นยายกินนำเพิ่นบ่ได้อันซ้าย กินพอแล้วมื้อ เนาะกินพอห้องท้องแล้วมื้อแล้วเว้นไป นั่งถ้ากินย้อนแต่เขา เว้าหลายเขาก็สิฮ้าย จ่มหลาย โอ้ยผู้ขานี่ก็ เปรียบคือไส้หลังหลาบ่หมานป้านำเพิ่น ใส่ในหนองถืกแต่น้ำใส่ในห้วยถืกแต่น้ำพะนะ พะยาหูกินเนื้อซึกเอิกลายนำเพิ่นก็บ่ฮู้กิน คันมีปูป้าหน้าน้ำก็ได้กินอยู่ บังเอิญมันบ่ได้เขาก็สิด่า เขามีอิหยังให้กินก็กินเขาบ่มีอิหยังให้กินก็ กิน ก็เลยกินจั่งซี้ กินพอแล้วมื้อแล้วเว้นไปเนาะพี่น้องทราย กินพอแล้วมื้อ เนาะ กินพอฮองท้องแล้วมื้อแล้วเว้นไป กินไปจั่งซี้ล่ะ กินแนวกินได้เนาะ คันโรยเกลือก็บ่ได้เด้อพี่น้อง มันเค็ม ก็เลยโรยน้ำตาลหวานๆ โอ้ย ผู้ข้านี่ก็เปรียบคือไซหลังหล้า บ่หมานปลานำเพิ่น โรยน้ำตาลพี่น้อง กินข้าวโรยน้ำตาลทราย คันสิโรยเกลือมันก็เค็ม ก็เลยโรยน้ำตาล ไซหลังหล้า บ่หมานปลานำเพิ่น จั่งว่าว่านี่แหละ แต่ละมื้อเนาะพี่น้องเนาะ มื้อใดเพิ่นได้ปูได้ปลาก็ไคอยู่ ได้กินนำเพิ่น ก็เลยกินจั่งซี้นะพี่น้อง โอ้ย ผู้ข้านี่ก็